Sorry สวยงามสวยหล่อสวยงามสวยหล่อครับ เรือตั้งหลายลำเด้ บ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดเนาะ ก็เลยเป็นคำที่มาของคำว่าเจ้าชู้ประตูดิน เป็นท่าเรือเก่าเลยนะครับ โอ้ ยอมรับพี่น้องยอมรับว่า นักท่องเที่ยวเพิ่นเก่งเนาะ ฮู้หมดนะฮะทุกจุดนะฮะ ของเมืองไทย เดินทางไปไสเดินทางมาไส เรือเต็มแล้วเดี๋ยวเรารอขึ้นเรือรอลงเรือนะฮะ เป็นเหมือนท่าเรือนะครับท่าเรือโพอรุณ เป็นไม้นะครับเป็นไม้ ตอนนี้เราจะ เดินทางนะครับไปลงเรือแล้วก็จะ ซื้อบัตรก่อน
อะไรครับ
สองคนสิบบาท นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือนะครับเรือท่าเรือโพอรุณนะครับเราจะข้ามไปวัดอรุณ ว้าวนักท่องเที่ยว จะมองเห็นนะครับมองเห็น วัดอรุณ เดี๋ยวบาโบจะข้ามไปตรงนั้นพี่น้อง แล้วก็ย่างเข้าไปด้านในเนาะ บรรยากาศภายในเรือก็มีแต่ชาวต่างชาติเด้พี่น้อง หลายคนหลายคนก็สงสัยว่าบ่มีชูชีพเนาะ ก็จะเห็นสีส้มๆด้านบนจะเป็นชูชีพ
ไอ้ ยุโรปกับ Destination เอเชียนะ
อันนี้เป็นเรือเหมาบ่
เรือเหมาเรือเหมา
ครับเรือเหมาอันนี้จะเป็นเรือเปิดมาเรืออย่างตัวนั้นตัวนี้
เรือด่วน
เรือด่วนเจ้าพระยา
อันนี้เรือด่วนเรือด่วนขนาดกลาง
อ๋อ
ยังมีเรือหางยาวที่ ที่ที่ อ่าบริการท่องเที่ยวนะเรือเรือเรือหางยาวขนาดนั้นไส้เนี่ยเรือด่วน
ครับครับ ครับผม โอ้โหมุมนี้สวยมากครับพี่น้องครับ เรือสามสี่ลำห้าลำจ่อเพื่อจะเข้าไปท่าเรือวัดอรุณนะครับ โอ้โห สุดยอดท่องเที่ยวไทย บาโบข้ามจากท่าเรือท่าเตียนนะครับก็จะข้ามมา ที่ท่าเรือ คุณแม่เผือกนะครับ ถึงแล้วนะครับท่าเรือวัดอรุณ มีแต่ ชาวต่างชาตินะครับพี่น้องครับโอ้โห ก็จะมีป้ายบอกทางเลยฮะท่าเรือท่าช้างวัด โคสิธาราม อันนี้ก็จะตามป้ายนะครับก็จะ อนุสรณ์อนุสรณ์ท่าเรือคุณแม่เผือก บ่าวพวกก็จะเดินทางเข้าไปในวัดนะครับ พระปรางนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเดินออกไปด้านหน้า อันนี้คือทางเข้านะครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปราง พระปรางวัดอรุณ โอ้โหฝั่งนี้ก็จะเป็น ยักษ์นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปพัก หายร้อนก่อนนิดนึง จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยฮะ ของเมืองไทย พระปรางวัดอรุณ โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็น โบสถ์นะฮะโบสถ์ สมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนะครับ เมื่อสงครามนั้นนะครับพระเจ้าตากสินก็ยกทัพมานะครับ มาถึงที่นี่ก็พอรุ่งรุ่งรุ่งแจ้งพอดีนะฮะ รุ่งเช้าพอดีนะครับ ก็วัดอันนี้ก็คือวัดอรุณอรุณก็หมายความว่าสว่างก็คือเช้านะครับ ครับหรือว่าวัดแจ้งนะครับวัดแจ้งก็มีความหมายว่า สว่างนะครับเช้าเหมือนกันครับ มาหัวคิดว่าจังสั่นเด้พี่น้อง โอ้โห ต่างชาติพี่น้องเอ้ย ต่างชาติต่างชาติที่จะรอลงเรือนะครับ ตอนที่บาวโบ ขึ้นเรือมาเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นจากเรือนะครับตอนที่ขึ้นจากเรือมาเห็นเรือที่จะมาเทียบท่าล่อให้นักท่องเที่ยวจะลงไปบนเรือนะครับ เรือตั้งหลายลำเด้ ยังบ่พอ ตอนนี้ก็รอถ่าเรือเขามาเดี๋ยวบาโบจะไปยืนอีกจุดมุมมุมหนึ่งมุมหนึ่งเนาะเก็บภาพบรรยากาศ
พิซซ่าพิซซ่าบัสสิบเก้าค่ะ
ด้านในก็ยังคงสวยงาม มีคุณค่าอยู่คือเก่าเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สิ่ง ของคุณค่า ของเมืองไทย ว้าว โอ้โห หลายแห้งหลายแห้ง ขึ้นไปด้านบนก่อนพี่น้องเอ๋ยนะครับไปเบิง ต่างชาติใส่ชุดไทย สวยหล่อกันทั้งนั้นเลย โอ้ sorry สวยงามสวยหล่อสวยงามสวยหล่อ ว้าว มีโอกาสบ่าวโบก็อยากให้มาเห็นเนาะพี่น้องมาสัมผัสนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะนี่คือชาวต่างชาตินะครับ ที่หลงไหลในวัฒนธรรมเมืองไทยนะครับ ต้องมาให้ได้นะครับ โอ้โห มองไปทางไหนก็มีแต่ชุดไทยพี่น้องเอ๋ย อยากเว้าภาษาอังกฤษเป็นเด้พี่น้องเอ้ยอยากจะถามนักท่องเที่ยวว่า เพิ่นมักชุดไทยในโมเมนต์ใดเนาะ ชอบใส่ชุดไทยในโมเมนต์ไหนนะครับ โอ้โห
走了走了，去去其他地方玩。走。
ไม่แปลกใจนะครับท่านผู้ชมครับว่าประเทศไทยทำไมถึงมีชื่อเสียงนะฮะดังไกลไปทั่วโลกเพราะว่าเนี่ยฮะ เมื่อนักท่องเที่ยวมานะครับก็จะถ่ายถ่ายภาพนะครับ ไปลงสตอรี่นะครับหรือว่าไปลงหน้าปกของตัวเองนะครับก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งอย่างนะครับเมื่อเห็นต่อต่อกันไปนะครับก็จะ เดินทางมาสัมผัสด้วยตนเองนะครับโอ้โห นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ฝั่งด้านบนก็มีนะครับ
要近拍也要慢拍哦，姐姐害羞啊。
โอ้โหอิ่มอกอิ่มใจพี่น้องเอ๋ย ภาพบรรยากาศด้านนอกด้านใน เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ บ่าวโบเองก็ถือว่า นำเสนอนะครับในความเป็นจริงนะครับ ในสิ่งที่ตัวเองเห็นนะในสิ่งที่ตัวเองไปนะครับพี่น้องครับ นะครับถ้าว่าอวยก็อวยในสิ่งที่ ที่เป็นจริงนะ โอ้ ฝากท่านผู้ชมรับชมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาพที่ได้บันทึกไว้นะครับ ช่วงเดือนเมษายนนะครับบ่าวโบเองก็เดินทางมาช่วงวันที่ เอ่อยี่สิบสามนะครับมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองต้องขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะก่อนจากนะฮะ ช่วยให้กำลังใจบ่าวโบโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเพื่อบ่าวโบจะมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปและการเดินทางต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ่าวโบขออนุญาตกล่าวคำว่า สำบายดีสวัสดีครับ